จากรอบที่แล้วนะครับ ที่มีน้องๆเรียกร้องมาว่าอยากจะดูเพิ่มอีกไม่วาดอีกแล้วเหรอนะครับ ที่จริงก็วาดมาตั้งนานแล้วแต่ว่า ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจลงคลิปนะครับ ก็เลย เอาให้ดูใหม่กันละกันเนาะ นี่ครับภาพที่หนึ่งนะครับ ที่เคยดูกันไปแล้ว ก็จะมีตรงนี้เพิ่มเติมนะครับสอง อันนี้ก็ภาพที่สามที่เคยดูไปแล้วนะครับ ที่สี่ก็จะเป็นแบบนี้แบบชุดนอน อันนี้ก็วาดมาใหม่นะครับ อันนี้ไม่เหมือนในไม่มีในการ์ตูนนะครับ ไม่มีในมังงะด้วย อันนี้คือวาดมาใหม่นะครับ มีหลายรูปครับ <laughs> อันนี้ลงสีน้ำครั้งแรกครับ รู้สึกว่าผิวจะเหลืองไปหน่อยเนาะ ต่อไปครับ นี่ อันนี้อยู่ในมังงะนะครับ อยู่ในหนังสือการ์ตูนก็จะเป็นแบบนี้ ลอกแบบมานะครับ แล้วก็มาวาดแล้วก็ระบายสีเองนะครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่ นี่ไม่ใช่นะ นี่เนปจูน นี่เคยดูไปแล้วใช่ไหม นี่ก็เคยดูไปแล้วนะครับ อันนี้เซเลอร์มา นี่ไงนี่บอกว่าที่ชอบที่สุดนะครับ เพราะว่าระบายเต็มเต็มหน้าเลย <laughs> รูปอื่นนี่จะไม่เต็มหน้านะ นี่ นี่ก็ดูไปแล้วใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่นะครับ นี่ครับ ปกติจะไม่มีตรงนี้ที่บอกไปแล้ว นี่ครับ จะไม่มีแซคเทิร์นนะครับ นี่ก็วาดเพิ่มเติมออกมา นี่นะครับ นี่ภาพครึ่งหน้าหลายๆคนชอบมาก เดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมเป็นเซเลอร์พลูโตนะครับ ที่วาดเพิ่ม นี่เซเลอร์มูน นี่ต่อไปนี่จะเป็นตัวนี้ เห็นไหมล่ะ เพิ่มเติมมาคือเซเลอร์พลูโตนะครับ อันนี้ถ้าเดินนี้จะลอกแบบมาจากอะไรนะ Girl Generation หรือเปล่าจำไม่ได้ นี่นะครับ นี่ โอ้ นี่โปนิดนึง <laughs> ในชุดว่ายน้ำนะครับ อันนี้จะออกแบบเป็นแบบโมเดลเป็นนางแบบนิดนึงนะครับ นี่แล้วก็แบบนี้ อันนี้ก็คือตอนแรกเนี่ยไม่ชอบที่ ภาพเดิมเขาหน้าแก่เกินไปนะครับ ก็เลยวาดใหม่ <laughs> ให้มันดูแบบน่ารักน่ารักอีกนิดนึง โอ้ อันนี้คือถูกโซ่ล่ามนะครับ อันนี้นามิ ไม่ได้ไม่ใช่เซเลอร์มูนละ เริ่มจะนอกกรอบละ ไม่เริ่มจะไม่ใช่เซเลอร์มูนละ <laughs> ใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวข้างหลังก็มีอยู่นะครับ ข้างหลังก็จะมี นี่ จำข้างหน้าได้ไหมที่เป็นชุดเซเลอร์มูนนะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นชุด ชุดว่ายน้ำ อันนี้ก็จะเป็นชุดราตรี อย่างนี้ นี่เซเลอร์เนปจูน กำลังนั่งอยู่เลย นี่ อันนี้อยู่ในมังงะนะครับ เซเลอร์มาในชุดสีขาว ชุดเดรสสีขาว ในมังงะก็มีนะ น้องลองไปดูหน้าอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ เป็นตอนพิเศษของเซเลอร์มาเองนะครับ ลูกสาวนักการเมือง นี่ นี่ไง อันนี้คือเซเลอร์วี นี่เซเลอร์มา อันนี้คือชุดนี้ก็คือชุดที่เขาออกแบบไว้ก่อนนะ ก่อนดั้งเดิมแล้วนะครับ จะเป็นชุดดั้งเดิมของแต่ละคนเลย นี่ นี่เซเลอร์เมอร์คิวรีครับ นี่เซเลอร์จูปิเตอร์ คล้ายๆปีเตอร์แพนเลยเนาะ <laughs> ต่อไปเป็นเซเลอร์มูน นี่ครับ จะเป็นผม ทรงผมสีชมพู หมดยัง ยังไม่หมด หน้าสุดท้ายแล้วมั้ง นี่สไลด์เป็นตัวนี้ แบบนี้ครับ นี่ หมดแล้ว วาดหมดแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆที่ชื่นชอบในผลงานของผมนะครับ โอเค แค่นี้ก็แล้วกันเนาะ